แผนแกล้งน้องเกลน้องสาวของ
เป็นน้องของ กบ My Mesuan
ให้พี่อ๋องไปจีบน้อง
พี่จองก่อนนะ จองก่อนแล้วกบ
กี่บาทคะ
ห้าบาท
ไม่ซื้อมากี่บาทคะซื้อมากี่บาทคะ
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
พี่อ๋องไม่ดูแลน้องเลยอ่ะ
พี่ยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
แค่วันนี้พี่เอาน้องเขยมาให้เพิ่งบวชศึกใหม่ด้วย
กบ กบอ่า น้องน้องเขย
นี่ไม่ค่อยหนาวมาก เราเราเราไม่หนาวมากนะเนี่ย
เอ้ยชายเขาไม่ดี
พี่อ๋องเขาแบบหลับตาด้วยนะทุกคน น่าสงสารมากน่าสงสารมาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Followme Official วันนี้ทุกคนเราจะมีแผนแกล้งน้องเกลจากช่อง Smile Today นั่นเอง น้องเกลเป็นเป็นน้องสาวของ
เป็นน้องของ กบ My Mesuan นะ
อ่า
ที่ต่อยกับพี่ไอดอลไฟประมาณตอน
ไม่ต้องไปเท้าความตอนนั้นนะดราม่าเธอแรงมากดราม่าเธอแรงมากเออ
สามปีที่แล้วไง ที่แล้วไง บอกว่าถ้าแพ้จะไปถ่ายคลิปกับน้องที่ตากใช่ไหมสามปีแล้ว
เออ
ยังไม่ได้ไปเลย
เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ต้องตามมาด่าเพิ่มด่าปีนั้นก็พอ
เออ
มันเป็นวันวาเลนไทน์ทุกคนก็คือว่าเอ๊ะจะทำคอนเทนต์อะไรดีเนาะอะไรอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้พี่อ๋องไปจีบน้องดีกว่ามันดูเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุดละพี่ว่า
น้องอายุเท่าไหร่นะ
โคตรสงสารน้องอ่ะ
น้องเด็กมาก
น้องประมาณสิบแปดสิบเก้าแล้วพี่สามสิบกว่า
น้องเด็กมาก
ไม่น้องคือน้องเด็กมากสิ่งที่พี่อ๋องจ๋าคิดว่ามันน่ากลัวที่สุดคือการที่พี่อ๋องไปจีบน้องเนี่ย
สองรอบกว่า
แล้วพี่ออกมาด้วยลุคนี้ด้วยนะ
มันจะเป็นอะไร แล้วเราจะมาในเอ้ยเอ้ย accessory accessory
พี่ พี่อ้อยจ๋าบอกให้แต่งแบบลุคเสีย
เละ เดียว
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังรถเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวเตรียมมาเดี๋ยวเตรียมกัน
เอ้ยเดี๋ยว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 มีตอนแรกจะเอากระเป๋าหนีบมาอีกโอ้ยลืม
ใช่กระเป๋าดีได้คือเหมือนเหมือนเสียเลยนะ
เพราะว่าหงุดหงิดเลยอ่ะปากันเดี๋ยวเราไปดูว่าแผนเราจะเป็นยังไงเราจะเราจะจีบน้องเกลไปทั้งวันช่วงนี้ไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยพี่ซันหายไปไหนพี่คนนู้นคนนี้หายไปไหนนะจ๊ะตอนนี้พวกพี่ก็พยายามโทรตามเจ้าซันอยู่ว่าส่งคลิปมาบ้างเถอะสงสารคนดูบ้างเถอะ
ดูหน้า
พยายามแล้วลูกพยายามแล้ววันนี้ก็เลยว่าดูคลิปพวกพี่ไปก่อนนะพวกพี่ก็พยายามที่สุดแล้วลูกเอ๋ย
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
นี่เราก็ถึงขั้นตอนการประจินให้พี่อ๋องกลายเป็นเสีย
สร้อยแหวนเงินทองที่เรามีให้ดูรวยที่สุดเท่าที่จะรวยได้
บีบไม่เข้าบีบไม่เข้า
ธรรมดาไม่ได้แล้วอะถ้าน้องไม่อายพี่ก็อายแล้ววะน้องใส่ได้พี่ให้เลย ให้น้อง
มันมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปให้น้องเกียวมันน้องเกียวไว้ก่อนพี่สาวสุดสวยจะเลือกให้น้องเกียวนะจ๊ะน้องเกียวพี่ไม่ได้เลือกนะ
มันมันไว้ก่อน
เจ๊ทำไมเราไม่เอาสีแจ่มๆมาคะ
พี่อ้อยจ๋าก็เลือก
ไอ้ป๋าบอกป๋าอายไง
ปากเขินมากเลยนะ
เหนื่อยค่ะ สูงวัยแล้วก็ <laughs> เดินมาห้าร้อยกิโลเกลอยู่ไกลมาก
ถ้าเดินอีกสักรอบป่าไม่ไหวแล้วล่ะ
สังขารขาก็ไม่ได้แล้ว
เจอแล้วเจอน้องเราแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้โอ้ my god my god
ไม่ใช่ น้องเกลไม่ใช่น้องเกล
วันนี้วันวาเลนไทน์ใช่ไหมพี่จะซื้อดอกไม้ซื้อไม่ทัน
บอกไปเลยว่าไม่หาร้านไม่ได้
ไม่ทัน นี่ ขอ
เป็นไง
กบพี่จองก่อนนะพี่จองก่อนนะ จองก่อนแล้วกบ
ไม่ไม่อ่อนไม่ไม่อ่อน
พี่กบ
ไม่ไม่ก่อนพี่จองไว้ก่อนนะ
เน่ เขินจังเลยอ่ะเขินจังเลยอ่ะ
ทุกคนตอนนี้น้องตื่นเต้นพี่มากเลย
ความรู้สึก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สงสารน้องอ่ะ
วันนี้น้องแบบ
วันนี้เดทเดทกับผู้สูงวัยหนึ่งวัน
เด็ดแรก อย่าว่าสวพี่ที่สิบห้าอยู่เลยนะ
วันนี้วันพระ
ก็
โหดร้ายมาก
ก็น้องเกลเท่าไหร่สิบแปดใช่ไหมประมาณ
ใช่ค่ะสิบแปด
สองรอบสองรอบ
วันนี้วันพระ
สองรอบกว่า
เฮ้ยความรักมันไม่จำกัดอายุใช่
อ่
เอ
ไหมค
า
อ
ะ
มีแฟนยังยังไม่มีนะโอเคพี่ขอ
เจ้าโอ้โห
น้องยังไม่ได้ตอบ
อ้าวเรายังไม่ตอบเหรอ
กำกืนมากหน้าตากำกืนมากเมื่อกี้
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรเล่นละกันเนาะให้เขาไปสวีทกันบนเครื่องเล่นที่โรแมนติก
ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้น ที่จริงพี่อ๋องประทับใจหนูนะ
ลองถามเขาดูสิว่าเขาติดตามเราไหม
ดูคลิปเลยดูแบบ
คลิปคลิปสุดท้ายคลิปอะไร
คลิปล่าสุด
โอ้ยอัลไซเมอร์ไหมครับ
เออเนี่ย
แน่แน่
อันใจว่ากระทันหันเลยนะ
แต่ชอบแต่ชอบวิถีชีวิตที่เราถ่ายข้างบนมากเลยไป
ไปค่ะ
นะ
โอ้ย
เหมือนพยุงทุกคนเหมือนพยุงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาควงแขนนี่เหรอ
ดีๆนะคะ
เออเออ
นี่เลย
ตายแล้ว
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 อายเทนตัวนี้อายเทน
ยังยัง
วันนี้ช่วยดำเนินรายการให้ช่อง Follow Me Official หน่อย
อ่า
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะ
ยึดช่องหน่อยยึดช่องหน่อย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวดรีมเวิลด์ ดรีมเวิลด์นะคะเดี๋ยว
พูดผิดไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราจะไปเมืองน้ำแข็งนะทุกคนคือเกียวอยู่ที่นู่นนะคะ หนูอยู่ที่นู่นอ่ะ หนูไม่เคยมากรุงเทพหนูไม่เคยมาที่นี่เลยนี่คือ
อันนี้คือครั้งแรกไหม
ครั้งแรกเลยค่ะใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
อาจจะให้หนูใส่แบบนี้ตลอดจะให้หนูใส่แบบนี้ตลอดเลยเหรอ
พอมา พอมาเจอพี่พอมาเจอพี่อ๋องก็ครั้งแรกแล้วคิดหนักว่าครั้งหน้าจะมาอีกหรือเปล่า
ใช่อย่างนี้
เข้าไปทักดีไหมเนี่ย
เออใช่ไหมรู้สึก
ฝากช่อง Smile Today ด้วยนะคะทุกคน
ขึ้นช่องตรงนี้นะคะ Smile Today ตามกันได้
นี่ค่ะโอเค นี่กี่บาทคะ
ห้าบาท
ไม่ซื้อมากี่บาทคะซื้อมากี่บาทคะ
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
โอ้โห
นั่นไงกินอะไรบอกพี่เดี๋ยวกบพี่ขอนะ
เออ
พี่กบดูไว้นะ
อ่ะเดี๋ยวเราทักทายเพื่อนๆก่อนวันนี้เรามีเพื่อนๆวัยเดียวกันมาเพื่อนคือเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา <laughs> เขารู้สึกว่าชี้แกกว่าเธอเยอะอย่างงี้
เนื้อหมูตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อใส่เนื้อหมูตรงนี้ทองไม่ใส่แล้ว
ใช่ ทองไม่ต้องใส่พี่ตอนนี้คนมีเนื้อหมูคือรวยที่สุดใช่
อ๋อ เอาได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ทองไม่ฮิตแล้วนะทุกคน
คือถ้าไปขอข้างบนนี่คือทองกับหมูจะเอาอะไร
เอาทอง
เอาทอง
เด้เด้เด้ เด้
ยอดแต่ง
น้องเคยเป็นน้องลำคาญ
โอ้โห
แพลว นี่เราเพิ่งเจอแพลวนะคะ ขวัญใจน้องกบไม้เมสวน แพลววันนี้พี่เอาน้องเขยมาให้
กบ กบ
โอเคปะน้องเขยเพิ่งเพิ่งบวชศึกใหม่ด้วย
อ่า น้องน้องเขยเดี๋ยวนะ
วันนี้เรามาท้าทามเห็นไหม
นี่ สองคนเลย
สองคนอันอันนี้เธออาจจะตายได้นะ กบอาจจะฆ่าเธอได้นะ
เฮ้ยเหมือนพาสองคนมาฮันนีมูนเลยอ่ะ
มาพาเจ้าสาวเข้าหอแล้ว
เข้าหอเข้าหอ
อย่าเข้ามานะ เย็นเย็น เยอะเยอะ ก็ต่างอ่ะ
โอ้ทุกคนจุบุจิบิพี่อ้อยจ๋าแบบไม่มีอะไรปิดบัง
ทำไม
ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่น
กำลังจะลงสไลเดอร์แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ค่ะ
ไปแล้ว
หนาวมากทุกคนมือนี่ชาหมดแล้วอ่ะ
สั่นจริงอันนี้สั่นจริงอันนี้เดี๋ยวเอามือสูเอามือสูข้างล่างแล้วอ่ะไม่หนาวใช่ไหม
ใช่
ไม่หนาวดูไม่หนาว
ไม่หนาวเลย
อ้าอ้า อ้าอ้า อ้า อ้า โอ้ นี่ไม่ค่อยเสียวเลยอ่ะ
เธอไม่รอคู่รักเธอเลยอ่ะ
ทำไม ไปดูแลเลยไปดูแลเลยพี่อ๋องไม่ดูแลน้องเลยอ่ะ
เธอไม่ดู
พี่ยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
ยังไงลูก
พี่เราเขาต้องการทั้งสองคนเลยนะคะ
แล้วหนูทำไมไม่ลงมาพร้อมเพื่อน
รอหนุ่มๆค่ะ ไม่หนาวเลยค่ะ
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวเลย
อีกรอบไหมเล่นอีกรอบไหมเล่นอีกรอบไหมนู่นน่ะ
เออไม่เอาแล้ว
เอ้ยทุกคน ขณะนี้เราก็มีสองสาวที่มายืนให้กำลังใจเพื่อนฝูงอยู่ ลองเข้าไปดูค่ะ สนุก
เป็นไงบ้าง
เย็น
มันไม่ค่อยหนาวมากใช่ไหม
เราเรา
นี่ไม่ค่อยหนาวมาก
เราเราเรา
ขนาดไม่หนาวมากนะเนี่ย
อ่าอ่าเออเอออ่ะ
มนุษย์ทอง
นี่นี่
โอ้ยโอ้ยเขาไม่ดี โอ้ยเจ้าชายเขาไม่ดี
บทนี้อายมากเลย
เกล แกแอบดูเห็นอะไรบ้างลูกเห็นอะไรบ้าง
มันเหมือนป่าอเมซอนอเมซอน
มันเหมือนอะไร เหมือนอะไร โอ้
เดี๋ยว
ขึ้นภาพหน่อย
จินตนาจินตนาการล้ำเลิศมากเลยอ่ะเห็นป่าเมซอน เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าจะพาขึ้นรถสปอร์ต อ่าทางไหนทางไหนทางนี้
อ๋อทางนี้เหรอคะ
ทางนี้
ได้ได้
อ่า
ช่วยดูด้วยว่าเครื่องเล่นนี้เขาชื่ออะไรเนี่ยรถคุณปู่
เดี๋ยวนะ
ต้องถึงขั้นต้องประคอง
เดี๋ยวนะ มาแรกดูดีมากตอนนี้คือรู้สึกแย่เลย
บ๊ายบาย
นี่นะคะทุกคนเราก็ขึ้นรถกับพี่ออกกันแล้วนะคะเฮ้ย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 เออเออคนขับรถ
ดูหมด
อ๋อตอนนี้พี่พี่ออกเขาดูแลเกียวอยู่นะคะนี่เป็น
นี่
ขับรถนี้เกียว
รถสปอร์ตสปอร์ตรุ่นคุณปู่
ปอด คุณปู่
เขาจะให้ขับกี่รอบเนี่ย
ไม่รู้อะมาค่ะทุกคน นี่ เออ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 
เคยขึ้นไหมอ่ะ
ไม่เคยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่เคยเลยจริงๆค่ะไม่เคยขึ้นเลยจริงๆค่ะ
ทำไมกล้าขึ้นน่ะ
คนเราอ่ะต้องลองนี้
อ่าลองลองให้
ไม่อย่างนั้นก็ไม่กล้าสักที
นี่
เออเป็นไงเป็นการ
จะรอดไปเนี่ยจะรอดไปเนี่ย
รอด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 
ต้องตายแล้ว อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
โอ้ my god my god my god
อ้า
อ้าว โอ้ my god
อ้าวเสียวอ่ะ โอ้ โอ้
โอ้พี่อ๋องกลัวไหมคะ
กลัวดิกลัวดิโอ้เสียว พี่หลับตาแน่เลย โอ้โหเสียว โอ้โห
ชิวชิว Oh my god, my god. Oh no, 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 no.
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
ไหน
ได้อยู่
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 อ่ะ
ชิวๆใช่ไหม
ดูดูแต่ละคน
เหมือนมดกัดอยากเจอแบบเสือกัดอะไรแบบเนี้ย
เอาอยากเจอแบบเสือแค่คือขาสั่นเลยอ่ะ สั่นจริงอ่ะ
เมื่อกี้พี่อ๋องเขาแบบยังไม่ทันขึ้นเลย
ไม่ acting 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 acting
อย่างงี้พี่อ๋องเขาแบบหลับตาด้วยนะทุกคน พี่อ๋องเขาแบบอ้า อ้าอ้าน่าสงสารมากน่าสงสารมากเลย เหมือนเอามาทำร้ายอ่ะ
แค่อับอายมาเนี่ย
ไม่ไม่เรา acting ไง acting ไงเออแล้ว acting acting ก็คืออยากได้มุม
อับอายมาเนี่ยเฟีย มันเป็นการเดทของพี่กับเกล
พี่จะเอามือจับสองกล้องอย่างนี้เลยพี่ถ่ายเก๊ะอย่างนี้เลยพี่ถ่ายอย่างนี้เลย
ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ไม่ได้อะไรมาเลยใช่ไหม
ได้แต่นี่นี่ไม่ได้แล้ว
สองพันยี่สิบสองผู้หญิงต้องปกป้อง
เช็ดจมูกค่ะเช็ดจมูกค่ะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะยังไม่ตายยังไม่ตาย
จะไปแล้ว
ไปแล้วนะ
น้องเกลจะไปแล้ว
ไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
น้องไปแล้ว
รอดไปสักที
หมดเวรหมดกรรมแล้วพี่ว่านะหมดหมดเวรหมดกรรมเออนั่นแหละ
หมด โล่งอกโล่งอก เหมือนแบบยกภูเขาออกจาก
เดี๋ยวกลับไปเราต้องทำบุญเราต้องทำบุญรดน้ำมนต์นิดนึงเออ
ต้องทำบุญแล้วกลับไปทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกลแล้วก็ช่อง Followme Official ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ช่อง Smile Today
Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะทุกคนคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บายบายใครอยากให้น้องเกลมาอีกนะคะก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยว่าอยากให้อยากให้เราไปหาน้องเกลที่บ้านนะ
เย้
จริงๆฉันน่ะคือคู่แท้ ยังอ๋องมันไม่ใช่คู่แท้ใช่ไหมเกล
พี่อ๋อง มันคือการแสดง
ใช่มันคือการแสดงจีเชดกับเกลอะแอบคบกันอยู่
ใช่ นั่นแหละไปค่ะทุกคน
ไปกันเถอะ